สวัสดีครับ คืนนี้ผมจะพาทุกท่าน ไปฟังเรื่องรกแมว ที่หลายคนเชื่อว่าเป็นของดี แต่ถ้าได้มาแบบผิดที่ผิดทาง อาจกลายเป็นของพาซวย เรื่องนี้เกิดขึ้นกับชายคนหนึ่ง ชื่อว่าสมาน เป็นเจ้าหน้าที่คลังสินค้า ที่นั่นของทุกอย่างมีคนเบิก คนเก็บ แต่มีอยู่สิ่งหนึ่ง ไม่มีทะเบียน ไม่มีใครเก็บ มันคือ รกแมวแห้ง ที่ซุกไว้ในลังเก่าๆ หลังสุดของคลัง ใครเป็นคนเอามาไม่มีใครรู้ แต่คนเก่าๆเล่าว่า ของดีแบบนี้ อย่าแตะต้องมั่วซั่ว เดี๋ยวซวยทั้งคลัง สมานไม่ใช่คนเชื่อเรื่องของ เขาเป็นคนบ้านกรุงเทพ ย้ายมาทำงานในต่างจังหวัด เลยไม่รู้เรื่องของพวกนี้นัก วันหนึ่ง ฝนตกหนัก คลังรั่ว สมานต้องย้ายของ ระหว่างรื้อของเก่า เขาเจอเข้ากับห่อผ้าดำผูกด้วยด้ายแดง เขาเปิดดูข้างในนั้น มีรกแมวแห้งกรังอยู่ในห่อผ้ายัน สมานถามคนงาน ไม่มีใครกล้าแตะ แต่เขาไม่คิดอะไรมาก หยิบมันใส่ถุง เอากลับบ้าน แล้วเรื่องก็เริ่มขึ้น คืนแรก สมานฝันเห็นแมวดำ ตาแดง มายืนปลายเตียง มันไม่ขู่ ไม่ร้อง แต่มองเขานิ่งๆ ก่อนเดินหายไปในความมืด พอเช้า สมานรู้สึกร่างกายอ่อนแรง เหมือนดูดโดนดูดพลัง แต่ก็คิดว่าแค่เป็นหวัดเฉยๆ คืนที่สอง เสียงแมวร้องดังลั่นบ้าน แต่ไม่มีแมวอยู่ใกล้ สมานเริ่มรู้สึกแปลก แต่ก็ยังไม่ทิ้งรกแมว เขาคิดว่าถ้าเก็บไว้อาจถูกหวย อาจได้เลื่อนตำแหน่ง เช้าวันที่สาม เรื่องใหญ่ก็เกิดขึ้น คลังสินค้าของที่สมานทำงานอยู่นั้นเกิดไฟไหม้ จู่ๆก็มีไฟลุกลามมาจากห้องเก็บของเก่า สมานตกใจ รีบวิ่งไปดู ของเสียหายหลายลัง รวมถึงจุดที่เคยวางรกแมว แต่ที่แปลกคือห่อรกแมวที่เขาเอากลับบ้านไม่อยู่ในถุงแล้ว สมานกลับบ้าน เจอกลิ่นไหม้ลอยในบ้าน เขาเดินไปหลังบ้าน เจอซากแมวไหม้เกรียมนอนตายอยู่ ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน เขาหวาดกลัว เขาเริ่มป่วย และฝันซ้ำๆ ว่าแมวตาแดงมาข่วนหน้าทุกคืน จนเขาต้องไปหาหมอผี หมอผีบอกว่าของที่เขาเอามานั้นเป็นของขลัง ใช้สำหรับเฝ้าคลังสินค้า ไม่ใช่ของธรรมดา มันถูกปลุกเสกให้เฝ้าทรัพย์ ใครแตะต้องมันจะทวงคืน สมานต้องนำรกแมวไปคืนที่เดิมและทำพิธีขอขมา แต่เขาคืนของไม่ทัน คืนนั้นสมานฝันว่าแมวดำข่วนหน้าจนเลือดอาบ รุ่งเช้าเขาล้มป่วยหนัก เข้าโรงพยาบาล หมอบอกหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน แต่คนเฒ่าบอกว่าถูกของดี ดีเกินไป จนเจ้าของเก่าไม่ยอมให้เอาไป รกแมว ถึงจะเป็นของที่มีมนต์ขลัง เป็นของนำพาโชคลาภ แต่ถ้าเอามาไม่ถูกที่ถูกเวลา อาจจะเป็นของที่ทำให้คุณต้องเจอกับสิ่งที่ไม่ควรเจอไปตลอดชีวิต ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ